เราเข้ามาแล้วนะครับเนาะถึงด้านหน้านะครับเนาะประมาณด้านหน้านะครับเนาะก็จะมีรูปช้างสองตัวอยู่ข้างหน้านะครับเนาะเป็น พระบรม ราชานุสาวรีย์นะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเนาะนะครับ เป็นค่ายทหารเป็นการสร้างอนุสาวรีย์ไว้นะครับเนาะใครจะมากราบไหว้บูชานะครับ รวยเงินรวยทองนะครับเนาะนะครับมาได้นะครับผม
Okay.
หน้าสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับ ก็จะเป็น อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ที่อยู่ข้างในนะครับอ่านะครับนี่นะครับ นะนะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ไปกันเลย นี่คืออนุสาวรีย์นะครับนะนะครับ อนุสาวรีย์วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ ผมเนาะบรรยากาศ นะครับ มี เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับนะก่อนจะขึ้นไปนะครับ เบื้องหน้าตัวนี้ก็จะมีไก่ชนนะครับนะตัวใหญ่นะครับ นะไก่ชนตัวใหญ่ๆเลยครับสองข้างเลยครับผม นะ นะครับ นะเดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆก่อนเลยนะครับนะ ก็จะมี เพื่อนๆควยของเรานะ นะ ตัวหนึ่งนะครับ นะ ก็จะเป็นคล้ายๆสวนสาธารณะนะครับผมเนาะถ้าใครผ่านมาก็แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนได้นะครับเนาะ ไก่เยอะแยะครับนะ นะครับ เราเดินดูด้านรอบเลยนะครับเนาะนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น ประตูนะครับ แต่บันไดบันไดนะครับบันไดขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวเราเข้าด้านหน้าดีกว่าเนาะนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูมุมบนกันนะครับ นะ ไปกันเลยครับ อ่าเรามาถึงทางขึ้นกันแล้วนะครับ ผมเนาะสองฝั่งนะครับเนาะ ก็จะเป็นไก่นะครับมานะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยนะครับนะ ถอดรองเท้าด้วยนะครับผมเนาะนะครับ ขึ้นมาก็จะเจอ ไก่สองฝั่งทางนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับผม ก็จะมีไก่นะครับเนาะนะครับ ที่ วางไว้นะครับเป็นไก่นำโชคนะครับเนาะไก่รุ่งเรือง นะครับ ไก่นำโชคนะครับ นะ สวยงามมากครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเดิน เวียนอ้อมไปเลยนะครับเนาะนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นสระนะครับเนาะสระน้ำที่กำลังกำลังขุดใหม่นะครับ นะข้างๆก็จะเป็นสระน้ำนะครับเนาะมีต้น นะครับมีไก่นะครับวางเต็มเลยนะครับ โอ้สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ข้างบนก็มีไก่นะครับเนาะนะครับเต็มนะครับ เราเดินอ้อมกันเลยนะครับนี่อนุสาวรีย์นะครับ นะ นะครับเป็นไก่นำโชคนะครับเนาะรวยเงินรวยทองนะครับ นะใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยมั่งมีความมีความสุขนะครับร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับดู นะครับอนุสาวรีย์ใครก็แวะเวียนมากราบไหว้กันได้นะครับอ่า นะครับ นะ บรรยากาศนะครับ มีการเลี้ยงควายด้วยนะครับเนาะนะครับ ด้านหน้านะครับเนาะนะครับใครก็ มากราบไหว้บูชาได้นะครับผมเนาะตรงนี้ครับสมเด็จ พระนเรศวรนะครับเนาะขึ้นชื่อว่าเรื่องไก่ชนต้องพระนเรศวรอยู่แล้วนะครับผมเนาะ เออนะครับ นะครับองค์พระนเรศนะครับเนาะนะครับ นะครับมีใช่ครับนะ ก็ใครผ่านมาก็ไปเวียนมาได้ครับ อันนี้ครับเนาะทางขึ้นก็จะเป็นไก่ครับสองฝั่งทางเนาะนะครับ เป็นไก่รวยเงินนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไก่รวยทองนะครับผมเนาะนะครับ ใครมีโอกาสมานะครับเนาะมาได้นะครับเนาะอนุสาวรีย์นะครับสมเด็จพระนเรศวรนะครับ นะครับ ก็อย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับผม
Okay.